InGreen Solution by Mastercool ผู้นำตัวจริงมุ่งเน้นด้านการประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม เรามีทุกโซลูชันแก้ไขทุกปัญหาความร้อนทั้งในพื้นที่เปิดและพื้นที่ปิด ประสบการณ์มากกว่า 19 ปี InGreen by Mastercool InGreen ผู้นำนวัตกรรมความเย็นยุคใหม่สามารถแก้ไขปัญหาอากาศร้อนได้แบบครบวงจร เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำปรึกษา และบริการออกแบบแก้ไขปัญหาอากาศร้อนให้แบบครบวงจร ตอบโจทย์ทุกธุรกิจกับ InGreen สามารถติดตั้งได้ทุกสถานที่ในพื้นที่กลางแจ้ง หรือพื้นที่กึ่งเปิดกึ่งปิดที่ประสบปัญหาอากาศร้อนไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรม โรงอาหาร หอประชุมขนาดใหญ่ สนามกีฬา หรือโรงยิม กรีนแก้ไขตรงจุดทุกปัญหาความร้อน อินกรีนให้บริการพัดลมไอน้ำแรงดันสูงสำหรับพื้นที่กลางแจ้ง เย็นสดชื่นไม่เปียกชื้นด้วยละอองน้ำขนาด 10 ไมครอน ช่วยลดอากาศร้อนและฝุ่นละออง PM 2.5 ในอากาศ อินกรีนผู้นำพัดลมระบายอากาศ เหมาะสำหรับทุกพื้นที่ที่ต้องการอากาศถ่ายเท ให้ปริมาณลมสูงกว่าทนทานและปลอดภัย และใหม่ล่าสุด อินกรีนพัดลมใบพัดยักษ์ เย็นสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมอก. In Green by Master Cool พัดลมใบยักษ์จาก InGreen by Mastercool เหมาะสำหรับพื้นที่โรงยิมอาคารขนาดใหญ่ ที่ต้องการสร้างลมเย็นธรรมชาติและประหยัดพลังงาน เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำปรึกษา และติดตั้งด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย สินค้าใหม่ล่าสุดจาก InGreen by Mastercool ตู้กดน้ำเย็น 5 หัวก๊อก กรอง 7 ขั้นตอน เย็นสะอาดปลอดภัยมั่นใจจาก InGreen อินกรีนห่วงใยสุขภาพคนไทยบอกลาโควิด -19 ด้วยเครื่องฆ่าเชื้อโรคอัลตราพลาสมาและโอโซนจาก InGreen อินกรีนโซลูชั่น by Mastercool รับทำระบบโอโซนครบวงจรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานอุตสาหกรรม สำนักงาน โรงเรียน และโอโซนในครัวเรือน ปรึกษาขอคำแนะนำกับทีมผู้เชี่ยวชาญจาก InGreen Solution by Mastercool Ingreen by Masterkool ตอบโจทย์ทุกปัญหาธุรกิจ แก้ไขปัญหาอากาศร้อนครบวงจรและรักษาสิ่งแวดล้อม ติดต่อปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญจาก Ingreen by Masterkool